สวัสดีค่ะ คลิปนี้สายน้ำมีกลอนอวยพรปีใหม่สั้นๆมาฝากนะคะ สามารถส่งต่อให้ผู้ใหญ่ที่เคารพหรือว่าเพื่อนก็ได้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ สคส.ขอมอบผ่านอักษร ร้อยเป็นกลอนอวยพรให้สุขี ร่ำรวยทรัพย์รับเกียรติยศทวี ตลอดปีให้สุขสันต์นิรันดร์เทอญ ศุภฤกษ์เบิกฟ้ามหาสวัสดิ์ ศุภมงคลปัดเป่าเศร้าจงหาย ศุภมาสสุขพร้อมทุกมลาย ศุภนิมิตหมายสิ่งใดให้เป็นจริง วันปีใหม่ขอประนมก้มเกศา อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเสกสรร ให้พ้นทุกข์ไร้โศกร่ำรวยพลัน สุขอนันต์เปรมปรีทั้งปีเทอญ ในวาระดิถีปีใหม่แล้ว จงคลาดแคล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงรักษา ให้เข้มแข็งเปี่ยมพลังดังครุฑา พันทิวาหมื่นราตรีมีสุขเทอญ พรดีในปฐพีที่ล้ำเลิศ พรประเสริฐจงบังเกิดสัมฤทธิ์ผล พรวิเศษมอบแด่ท่านมิ่งมงคล พรบันดลให้ปีนี้สุขีเทอญ หากหวังรักให้พบรักสมัครจิต หากหวังมิตรพบบัณฑิตเป็นมิตรมั่น หากหวังโชครับโชคใหญ่พันละวัน ให้สุขสันต์แม้นนอนนั่งดั่งพระยา ปี 2025 นำพาโชค สิ้นทุกโศกไร้โศกาฟ้าเกื้อหนุน เริ่มปีใหม่ให้ผู้ใหญ่คอยค้ำจุน ความรักกรุ่นอุ่นไอสุขทุกท่านเทอญ ถึงปีใหม่มอบของขวัญยืนยันรัก พร้อมสลักคำอวยพรก่อนส่งให้ ไม่ล้ำค่าจงรู้ว่าห่อด้วยใจ ที่ยื่นไปคือดวงใจคนรักคุณ โยนความเหงาเศร้าใจไปให้ห่าง ปลุกพลังอันใหญ่ยิ่งสิ่งที่หวัง ปีใหม่นี้ลุกขึ้นสู้สุดกำลัง ปล่อยความหลังครั้งปีเก่าเอาทิ้งไป อยากชวนเธอเคาท์ดาวน์ ปล่อยเรื่องราวปีเก่าไว้ เกี่ยวก้อยมัดรวมใจ โชคปีใหม่ให้สองเรา